สวัสดีครับวันนี้พบกับน้องอะไรครับนี่
กี้ค่ะ
เออเป็นไงบ้างลูกชิ้น
ตาขายดู
ลูกชิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชัยเขาจะอัด present ลูกชิ้นลูกชิ้นพี่ชัยเป็นไงบ้างครับ
ลูกชิ้นอร่อย
เป็นไงลูกชิ้น ลูกชิ้นใหญ่ไหมครับ ลูกชิ้นใหญ่ไหมครับ
ขาวมากลูกชิ้น
ขาวขาวลูกชิ้นขาว <laughs> ลูกชิ้นเป็นไงบ้าง
ลูกชิ้นอร่อยลูกชิ้นอร่อย
แล้วกินเป็นไงบ้างครับรสชาติเป็นไงลูกนี่ลูกชิ้นอะไรครับ
ค่ะอร่อยที่สุดในอุบลแล้ว
ลูกชิ้นอะไรครับลูกชิ้นนี้
ลูกชิ้นเอ็นใช่ไหมคะ
ลูกชิ้นเอ็นใช่ไหมโอ้นี่ลูกชิ้นเอ็น
บอกเขาเอาไปอีกเขาไปเดี๋ยว
ลูกชิ้นเอ็นพี่ชัยแหละครับนี่แหละครับ น้องกินแล้วน้องอะไรนะ
อร่อยค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องกี้
น้องกี้กินแล้วอร่อยมากแล้วครับ ก็กินแล้วกินไปกี่ไม้น้องกี้กินไปกี่ไม้แล้วครับ
หนูกินไปถาดหนึ่งแล้ว
กินไปถาดหนึ่งแล้ว โอ้นี่นะครับ น้องกี้น้องกี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบค่ะ
น้องกี้อายุยี่สิบแล้วครับ ปกติแล้วเนี่ยทานลูกชิ้นพี่ชัยบ่อยไหมครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกเป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะอร่อยที่สุดในอุบลแล้ว
แล้วน้ำจิ้มล่ะน้ำจิ้มล่ะเออน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก็อร่อย
ฮะ
น้ำจิ้มก็อร่อย
น้ำจิ้มก็อร่อย โอ
ใช่อร่อยหม้ดเลยหนูชิมหมดแล้ว
หนูชิมหมดแล้ว อร่อยหมดทุกอย่าง
หมดแล้วอร่อยทุกอย่างเลย
โอ้ยพี่ชัยพี่ชัยอร่อยทุกอย่างน้องกี้ชิมหมดแล้วอร่อยทุกอย่างเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากแล้วครับยังไงก็ขอบคุณน้องกี้แล้วครับ ที่เชิญชวนกับลูกชิ้นนี่แหละครับ พี่ชัยเอ้ยพี่ชัยครับพี่ชัยผมแล้วครับชัยพระศรีแล้วครับ
กินพุดเดิ้ล
นี่แหละครับ ลูกชิ้นพุดเดิ้ล <laughs> แล้วยังไงยังนะสโลแกนยังนะลูกชิ้นยังนะ
กินพุดเดิ้ลไส้กรอกยัดเยียด
ลูก ลูกชิ้นพุดเดิ้ลไส้กรอกยัดเยียดส้มตำยัง ส้มตำยัง ส้มตำยัง
ต้มตามเจอ
เออ
เอาเลยครับเชิญเลยครับ เอาเลยนะครับ
นี่แหละครับ ผมกับ
เอาอาหาร
แม่บ้านนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับกุ๊กเชฟแหละครับ ที่ทำให้อร่อยแล้วครับ ผม
ใส่กล่องไปเสิร์ฟ
ครับผม
เอาไปเสิร์ฟเลย